สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่รับชมช่องช่างเอ๋ทำได้นะครับวันนี้ จะพา เอฟ ซี ทุกท่านมา ดี ไอ วาย นะครับ จากตู้แช่ไอติมนะครับเนี่ยที่เห็นนะครับเป็น ตู้แช่ไอติมนะครับปกติจะ แช่เหล้าแช่เบียร์ไม่ได้นะครับเพราะว่า อุณหภูมิของ เขานะครับถ้าเราไม่ ดี ไอ วาย นะครับจะอยู่ที่ติดลบนะครับติดลบถึงยี่สิบองศาเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรา แช่เหล้าแช่เบียร์นะครับ หรือแช่ผลไม้นะครับก็จะแข็ง ก็จะแข็งแล้วก็ สำหรับเบียร์ก็จะแตกนะครับ เอฟ ซี วิธีการ ง่ายๆนะครับที่ช่างเอจะสอนวันนี้นะครับก็คือ ใช้อุปกรณ์ มาประยุกต์นะครับ ดี ไอ วาย นะครับโดย ตัว timer ตัวนี้นะครับ เอฟ ซี ตัวนี้จะ ตั้งเวลาอัตโนมัตินะครับอัตโนมัติยังไงเดี๋ยวช่างเออธิบายให้ฟังนะครับก่อนอื่นมาดู ข้างในนะครับว่าเป็นยังไงนะครับแช่เบียร์ ได้ โดยที่ไม่แตกและก็เย็นนะครับเย็นเร็วด้วยนะครับ เอฟ ซี เห็นไหมครับ ตอนนี้เห็นไหมครับ นี่เย็นเย็นมากๆนะครับตอนนี้ เย็นมากๆแล้วก็ ผลไม้นะครับผลไม้ก็ไม่แข็งนะครับไม่แข็ง ก็เย็นนะครับเนี่ยเย็น แล้วก็เป็นพวกลูกชิ้นนะครับแล้วเป็นอาหารเป็นเนื้อ เนื้อสดนะครับจะแช่ตู้นี้ได้สบายเลยนะครับ สังเกตดูจะก็จะมี ผลไม้ก็จะมีน้ำอัดลมนะครับ ทำไมถึงใช้ ตู้แช่อย่างนี้นะครับเพราะว่าตู้แช่อย่างนี้เขาจะเก็บความเย็นได้ดีนะครับเก็บความเย็นได้ดีกว่าตู้แช่ที่เป็น สองประตูนะครับ สองประตูเพราะว่า ขณะที่เราเปิดฝาอย่างนี้นะครับ ไอ ของตู้แช่ตัวนี้นะครับไอเย็นก็จะไม่ออกนะครับสังเกตดูจะไม่มีไอออกเลย มีมีก็มีเล็กน้อยนะครับส่วนด้านล่างนี้เย็นเจี๊ยดเลย นะครับความเย็นเขาจะเก็บบริเวณด้านในกระจายด้านในนะครับเพราะฉะนั้น พวกน้ำอัดลมนะครับพวก เบียร์กระป๋องนี่จะเย็นตลอดเลยครับเย็นเจี๊ยดเลยนะเนี่ย เย็นจัดเลยนะครับ สำหรับ วันนี้ไก่นี่ก็โอเคนะครับเนี่ย ไม่เน่าไม่บูดนะครับ เดี๋ยวเจ้าเอจะมาสอนวิธีการนะครับ ทำอย่างไรนะครับ หลักการก็คือ เราจะใช้ timer นะครับที่เห็นอยู่นี้ก็คือ timer ตั้งเวลานะครับ ตัวนี้จะตั้งเวลาเปิดปิดได้ ยี่สิบครั้งภายในหนึ่งวันนะตั้งเวลาเปิดปิดได้ยี่สิบครั้งนะครับ แล้วจะตั้งอัตโนมัติ ได้หนึ่งอาทิตย์เลยครับล่วงหน้าได้หนึ่งอาทิตย์เลยนะครับสำหรับการตั้งเวลานะครับเดี๋ยวช่างเอจะ มาบอกนะครับว่าตั้งยังไงนะครับ มาดูตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับตั้งเวลานะครับเราจะ สังเกตดูจะมีหน้าจอเป็นตัว เป็นนาฬิกานะครับตอนนี้ช่างเอ๋ถ่ายทำอยู่ที่ศูนย์นาฬิกาสิบหกนาทีนะครับ ก็คือ เที่ยงคืนกว่านะครับเราจะตั้งเวลานะครับโดยการกดปุ่มโปรแกรมนะครับโปรแกรมก็จะขึ้น โปรแกรมหนึ่ง สังเกตดูครับแล้วเรากดโปรแกรมนะครับ สังเกตดูจะมีเลขหนึ่งนะครับ เลขหนึ่งก็คือแปดนาฬิกา on นะครับ on ก็คือสั่งให้ตู้แช่ ทำงานนะครับหลังจากนั้นเรากดถ้าจะแก้ไขแล้วก็กดชั่วโมงกับนาทีนะครับสมมติว่าตั้งที่หกโมงเช้าแล้วก็ตั้งที่หกโมงเช้านะครับ ในนี้ช่างเอ๋ตั้งที่แปดโมงนะครับแปดโมงแล้วก็ไปปิดที่แปดโมงสามสิบนะครับทำงานครึ่งชั่วโมงนะครับแรกๆเราจะ ตั้งทำงานให้นานนะครับเพราะว่าหลังจากการตัดต่อ ทั้งวันแล้วนะครับจะมีช่วงระยะเว้นนะครับสังเกตดู ครั้งที่สองก็คือ จะทำงานที่เก้าโมงเช้านะครับ แล้วก็จะไปปิดการทำงานที่เก้าโมงสิบห้านะครับการทำงานตั้งเวลาครั้งที่สองนะครับสังเกตดูมุมซ้ายนะครับ แล้วจะจะเว้นประมาณสามสิบนาทีนะครับ เอฟ ซี เว้นสามสิบนาที นะครับเว้นสามสิบนาทีแล้วก็ ตู้แช่ก็จะทำงานที่เก้าโมงสี่สิบห้านะครับไปปิดที่สิบโมงนะครับจะสลับไปสลับมาอย่างนี้นะครับช่วงเที่ยงอากาศร้อนหน่อยก็ ประมาณเที่ยงเนี่ยก็จะทำงานประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วก็จะตัดครึ่งชั่วโมงนะครับเฉพาะช่วงเที่ยงนะครับ หลังจากช่วงเที่ยง มาแล้วครับ ทีนี้เราก็ตั้งเวลาไป ประมาณทำงานสิบห้านาทีแล้วก็จะตัดประมาณสามสิบนาทีก็จะวนไปวนมานะครับมาถึงช่วง ดึกๆอย่างนี้นะครับ ดึกๆอย่างนี้ตั้งแต่เวลา ตั้งแต่เวลา ยี่สิบนาฬิกานะครับก็จะตัดเวลาตัดปกตินะครับทำงาน สิบห้าตัดสามสิบทำงานสิบห้าตัดสามสิบนะครับแล้วในช่วงประมาณ ห้าทุ่มนะครับไอ้สี่ทุ่มกว่าสี่ทุ่มสี่ทุ่มกว่าก็จะทำงาน ประมาณ ครึ่งชั่วโมงนะครับแล้วก็ตัด ยาวไปถึงตีสามเลย หลังจากตีสามแล้วก็จะ เป็นการตั้งเวลาขั้นสุดท้ายก็คือยี่สิบครั้งนะครับเพราะว่า timer ตัวนี้มีข้อจำกัดคือตั้งเวลาได้ยี่สิบครั้งก็จะตัดประมาณ ทำงานประมาณสามสิบนาทีนะครับตีสามถึงสาม ตีสามสามสิบนะครับ ดังนั้นความเย็นก็จะไม่ขาดหายนะครับจะไม่เว้นช่วงนะครับความเย็น เพราะว่าดึกๆนี่ สาเหตุทำไมเราจึงตั้งห่างเพราะว่า ความเย็นจะจะไม่โดนความร้อนจากข้างนอกนะครับเพราะว่าความเย็นเขาจะสะสมไว้นะครับ พอถึงมาช่วงเช้านะครับการตั้งเวลาก็จะมาวนลูปนะครับสังเกตดู การตั้งเวลาก็จะวนลูปมาที่แปดโมงเช้านะครับแปดโมงเช้ามาถึงแปดโมงครึ่งอีกรอบนะครับก็จะวนไปอย่างที่ช่างเอกล่าวไว้ข้างต้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะคำนวณชั่วโมงการทำงานนะครับชั่วโมงการทำงานของตู้แช่ตัวนี้นะครับจะไม่มีวันที่จะไม่เย็นนะครับจะเย็นตลอดเย็นเจี๊ยบเลยนะครับ เอฟ ซี แช่เหล้าแช่เบียร์แช่ผลไม้ได้แช่อาหารสดได้นะครับ แต่ว่าอาหารสดนี่ เฉพาะอย่างนี้นะครับเป็นร้านชายสี่หมี่เกี๊ยวนะครับก็จะ เอามาใช้ทุกวันนะครับเพราะฉะนั้นนี่ถ้าเราแช่ ความเย็นเยอะไปหน่อยก็จะเป็นน้ำแข็งก็จะเสียเวลานะครับ ประมาณนี้นะครับ ครับหลังจากนั้นนะครับเราคำนวณให้ดูนะครับวันหนึ่งนี่เขาจะทำงานอยู่ที่สามร้อยสิบห้านาทีนะครับสำหรับตู้แช่ตัวนี้กินกระแสหนึ่งแอมป์นะครับ เอฟ ซี ทุกท่านหนึ่งแอมป์วิธีการคำนวณก็คือ เราอยากรู้ค่าไฟนะครับหลังจากการ ดี ไอ วาย นะครับค่าไฟปกติของตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ประมาณสามร้อยถึงห้าร้อยบาทนะครับ ถ้าเรา ดี ไอ วาย นะครับโดยใช้ timer ตัวนี้นะครับ ข้อดีก็คือหนึ่งใช้เหล้าแช่เบียร์ได้ขวดเบียร์ไม่แตก แช่อาหารสดได้แช่ผักผลไม้ได้นะครับโดยที่ไม่ ทำให้ผักผลไม้นี่ แข็งเกินไป หรือว่าเวลา เรามาละลายน้ำละลายน้ำแข็งเนี่ยผักผลไม้จะไม่สดนะครับ ข้อดีนะครับข้อดีที่สองก็คือประหยัดไฟมากเลยนะครับ อย่างที่คำนวณนะครับทำงานอยู่ที่สามร้อยสิบห้านาทีถ้าเราคิดเป็น ชั่วโมงก็คือ ห้าจุดสองห้า ชั่วโมงนะครับ ตัวเครื่องตัวนี้นะครับสำหรับตัวแช่ตัวนี้นะครับยืมของบริษัทไอติมแห่งหนึ่งมานะครับเพราะว่าเราลงไอติมหลายเครื่องแล้วก็เลยยืมมา ตัวไอติมมานะครับ กระแสที่วัดจริงนะครับช่างเอ๋ไม่ได้ถ่ายทำให้ดูนะแต่ว่าวัดมาแล้วกระแสอยู่ที่หนึ่งแอมป์นะครับ ถ้าเราอยากรู้ว่าจำนวนวัตต์นะครับ วัตต์ว่าเขากินกี่วัตต์ก็คือเอาหนึ่งแอมป์คูณด้วยสองร้อยยี่สิบโวลต์ก็คือไฟบ้านของเรานะครับจะได้เท่ากับสองร้อย ยี่สิบวัตต์นะครับนี่คือวัตต์ใช้งานจริงนะครับ ทีนี้เราจะเอามาคูณด้วยชั่วโมง การทำงานนะครับก็คือ สองร้อยยี่สิบคูณด้วย ห้าจุดสองห้า ชั่วโมงนะครับก็จะได้เท่ากับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า นะครับคิดเป็นหน่วยก็คือ หนึ่งจุดหนึ่งห้า หน่วยนี่เองนะครับเพราะฉะนั้น หนึ่งจุดห้า หน่วย ในแต่ละ วันนะครับคือยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยกิน หนึ่งจุดห้า หน่วยนะครับถ้าเราคิดที่ สามสิบ วันนะครับ สามสิบ วันก็จะได้ประมาณ อยู่ที่ สามสิบสามจุดสี่ นะครับ สามสิบสามจุดสี่ หน่วย หรือ สามสิบสามจุดสี่ หน่วยครับ หรือคิดเป็น เงินนะครับ ตกเดือนละสี่ร้อยสี่สิบห้าบาทนะครับ เอฟ ซี ถูกกว่ากัน เกินครึ่งเลยนะครับ เกินครึ่งเลย เพราะว่าปกติตัวนี้จะแปรผันตามความร้อนด้วยนะครับ ถ้าเราไม่ดัดแปลง ดี ไอ วาย เนี่ยเขาก็จะเป็นน้ำแข็งอุณหภูมิติดลบแช่เหล้าแช่เบียร์ไม่ได้ เพราะฉะนั้นไฟเขาจะตัดการทำงานนะครับอยู่ที่ประมาณลบสิบถึงลบยี่สิบองศานะครับ จะทำงาน อัตโนมัติของเขานะครับ แต่ถ้าเราใช้ ดี ไอ วาย โดยใช้ timer นะครับ ตัวนี้ก็จะ ประหยัดค่าไฟได้ ลงอีกเกินครึ่งนะครับจาก สามถึงห้าร้อย บาท เหลือแค่หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาทนะครับ fix เลยนะครับ ไม่มีเกินกว่านี้ ไม่มีต่ำกว่านี้นะครับโดยเฉลี่ยแล้วค่าไฟจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาทต่อเดือนนะครับ เอฟ ซี ประหยัดลงไปได้เยอะ นะครับสำหรับการ ดี ไอ วาย ตู้แช่ตัวนี้นะครับ เอฟ ซี ดูเผินๆ <laughs> เดี๋ยวเจอลิขสิทธิ์ <laughs> นี่ครับใช้เราใช้เบียร์ได้ในร้านค้าขายของออนไลน์นะครับอย่างเช่นอาหาร สดนะผัดกะเพรานะครับ ผัดกะเพราบอยเตย พวก ลูกชิ้น พวก ก๋วยเตี๋ยวนะครับชายสีมีเกี๊ยวนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ เพื่อนๆเห็นมีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ จะทำได้นะครับเนี่ยเห็นไหมครับนี่ หลังจากนั้นแล้วก็ หลังจากการตั้งโปรแกรมนะครับ ที่ช่างเอกล่าวไว้ข้างต้นนะครับตัวนี้สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ ซื้อจาก Global House ก็ได้ ซื้อจาก ใน Lazada ก็มีนะครับ เอฟ ซี สำหรับช่างเอซื้อเลือกซื้อ Global House นะครับ ไม่ต้องเสียเวลาสั่งนะครับแพงกว่านิดหน่อยครับสองร้อยห้าสิบบาท สังเกตดูก็จะมีไฟโชว์อย่างนี้นะครับเมื่อเขาทำงานก็จะมีไฟสีแดงนะครับตัวนี้ เวลา ศูนย์นาฬิกายี่สิบสี่นาทีนะครับ จากการที่ช่างเอตั้งไว้ครับจะทำงาน รอบต่อไปอยู่ที่ตีสามสามสิบนะครับ ตีสามถึงตีสามสามสิบนะครับ ความเย็นก็จะเกาะเป็นไออย่างนี้นะครับ หลังจากนั้นก็จะวนลูปมา ตั้งแต่หนึ่ง ถึงยี่สิบนะครับ ก็คือการทำงานมียี่สิบครั้งภายในหนึ่งวัน แล้วก็อัตโนมัติ หนึ่งอาทิตย์นะครับ ภายในหนึ่งอาทิตย์ก็จะอัตโนมัติวนไปวนมานะครับ ตามค่าที่เราตั้งนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ ค่าที่ช่างเอตั้งนะครับอาจารย์เอจะถ่ายคลิปให้ดูนะครับ สามารถแคปหน้าจอได้นะครับ เป็นการตั้งเวลา timer นะครับการ ดี ไอ วาย นะครับตัวนี้ทดลองจริงมาในตู้ร้านค้าของช่างเอ๋ในร้านมินิมาร์ทแล้วนะครับสำหรับ ขายเหล้าขายเบียร์แช่น้ำเย็นนะครับน้ำเย็นเร็วมาก เก็บความเย็นได้ทั้งคืนเลยนะครับ เอฟ ซี แต่ตัวนั้นจะตั้ง ปิดอยู่ที่ประมาณทุ่มกว่า นะครับเปิดอยู่ประมาณเจ็ดโมงเช้านะครับ ปรากฏว่าเหล้าเบียร์ก็ความเย็นก็ไม่ไม่หายไปเยอะนะครับเย็นเจ็ดเหมือนเดิมนะครับก็เลย ดี ไอ วาย มา สำหรับ ตู้ที่สองเพื่อการประหยัดไฟนะครับใช้ในงานโซลาร์เซลล์นะครับ เอฟ ซี ที่ช่างเอ๋ได้ติดตั้งนี่ก็คือตอนนี้ก็ ทำงานด้วยระบบโซลาร์เซลล์ทั้งทั้งระบบเลยนะครับในส่วนของร้านค้านะครับ เอฟ ซี ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่างเอ๋ทำได้นะครับสวัสดีครับ